ชื่อกันละกันนะครับเผื่อบางคนไม่ทราบชื่อแล้วก็ สไตล์การเล่นของเขาว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอลิเวอร์คานนะครับ ทางขวาเราจะใช้เป็นเออร์วินนะครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาแล้วกับช่อง เอฟ ไอ ทู Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคในการขึ้นแรงพันหกกันนะครับผมว่าจะใช้นักเตะแบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับผมก็ก่อนจะไปชม ว่าเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแล้วก็ เลื่อนไปที่ทั้งหมดด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด การลงคลิปแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะครับผมมาครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าเรานั้น เอ่อจะใช้นักเตะแบบไหนอะไรยังไงและแผนอะไรนะครับผมนี่ครับผมแผนนี้เลยครับ ระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผม ก็เป็นโค้ชคนนี้เลยนะครับผม เอ่อเกลราโดนะครับ ทราบผิดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่ก็เราเคยลงคลิปไปแล้วนะครับผมสำหรับเทคนิคขึ้นแรงพันห้า นะครับผมก็เคยลงไปแล้วนะครับผมสามารถดูได้ที่ช่อง เอฟ ทู Channel ได้เลยนะครับผม ก็เป็นเทคนิคในการขึ้น แรงเอ่อพันห้านะครับผม สไตล์ของผมเองนะครับ เอฟ ทู Channel เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียบเรียงรายชื่อกันละกันนะครับเผื่อบางคนไม่ทราบชื่อแล้วก็ สไตล์การเล่นของเขาว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม นี่ผมก็มาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมผู้รักษาประตูนะครับเป็นโอลิเวอร์คานนะครับ เป็นทีมชาติเอ่อ เบลเยียมหรือเปล่า แต่เป็นทีม สโมสรก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม เขาก็อายุเพียง สามสิบเอ็ด ปีนะครับในร่างนี้นะครับผม สไตล์ก็ อย่างที่คุณรู้จักกันนะครับว่าเป็นโกที่ มีความเตะแรงที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับโอ้โหถือว่า แรงมากๆนะครับผมนี่ฮะผมก็คือการเป็นผู้รักษาประตูนี่ ห้า อัน เก้าสิบเก้า เต็มแม็กทุกอันเลยนะครับสำหรับโอลิเวอร์คานนะครับผม แล้วก็สไตล์เป็น Defensive Goalkeeper นะครับผม จะคอยออกมาตัดเกมไม่ก็อยู่แต่ใน เอ่อโกนะครับ เราจะเริ่มทางขวาไปทางซ้ายก่อนละกันเนาะนะครับผม ทางขวาเราจะใช้เป็นเออร์วินนะครับผม เขาเล่นแบ็กซ้ายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แบ็กขวาได้เหมือนกันเนาะอ่ะเราก็ใช้เป็นเออร์วินนะครับผม เราก็ใช้ buff ของแมนยูให้เขาก็แล้วกันนะครับ ผมมีในร่างของอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับสำหรับเออร์วินเนาะสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวานะครับผม จุดเด่นเขาก็คือเอ่อ high kicking นะครับ เก้าสิบเก้า เลยนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นสไตล์นะฮะ เป็น offensive fullback เนาะ สำหรับ แบ็กซ้ายนะครับผม โรเบโต คาร์ลอสนะครับ นี่ก็เป็น ตำนานแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดนะครับผมที่ถือว่า เอ่อแบบดีมากๆนะครับผมนี่เพียง ยี่สิบหก ปีนะครับผมสำหรับ โรเบโต คาร์ลอสนะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งเซนเอ่อเซนเตอร์ เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็เป็นเอ่อกองกลางตัวรับนะครับจะตามที่เห็นเลยเนาะ นี่คือสามารถแล้วแต่ใครก็แล้วจะเปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับผม เขามีความที่มีความเร็ว เก้าสิบห้า นะครับ ลูกปั่นโค้ง เก้าสิบเก้า นะครับ high kicking นะครับผม เก้าสิบเก้า นะครับผม เตะแรง เก้าสิบเก้า นะครับ ถือว่าจุดเด่นเขาก็มีประมาณนี้นะครับผม สไตล์ก็เป็นเดียวกันกับ เออร์วินเลยคือ offensive fullback นะครับผม นะครับ มาต่อครับผมมาที่ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกันมั่งนะครับผม นะครับ เซนเตอร์แบ็กนะครับผมว่าจะมีใครบ้างเนาะ สำหรับเซนเตอร์แบ็กของผมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นนะครับ คู่กันเลยก็คือฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับ นี่ก็มาในแพ็คเดียวกันกับโอลิเวอร์คาร์ที่ผมได้อยู่ไปเมื่อสักสองสามตัวที่แล้วเนาะ นี่ผมก็อายุเพียง สามสิบเอ็ด ปีนะครับผมนี่คือ ในร่างของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งเอ่อเซนเตอร์แล้วก็กองกลางตัวรับก็ได้นะครับผมแล้วแต่ใครจะเอามาจับเนาะ แล้วก็ จุดเด่นเขาก็คือมี lob pass นะครับ lofted pass เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้า นะครับ การเตะแรง เก้าสิบแปด เลยนะครับผม แล้วก็ Immersive นะครับ ในการเล่นเกมรับ ดุดันนะครับ เก้าสิบเจ็ด ball winning เอาชนะบอลได้ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์เนาะนะครับ สไตล์เขาก็เป็นสไตล์ build up นะครับ จะ ช่วยมา build up นะครับ จะเอ่อไม่ให้ไง คือจะไม่ให้หลังหลุดได้แน่นอน ก็อย่างเช่นว่าถ้าแบ็กซ้ายขวาขึ้นไปสูงเกินไปแล้วฝั่งเขาโยนกันมา เขาก็จะมาช่วยกันนะครับ ทั้งสองอันเลยเนาะ ส่วนคนหนึ่งก็คือเป็นเปาโลมาลดินี่นะครับ ตำนานทีมชาติอังกฤษแล้วก็ เอ ซี มิลานนะครับ นี่ผมก็มีร่างตันเก้าสิบแปดนะครับผม นี่เอ่ออายุเพียงสามสิบแปดปีนะครับสำหรับ เปาโลมาลดินี่นะครับ นี่ผมก็ปรับให้เขาเล่นได้เอ่อทั้งฟูลแบ็กแล้วก็เซนเตอร์นะครับผม แต่นี่คือแล้วแต่คนนะฮะว่าจะสามารถปรับอะไรได้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับเปาโลมาลดินี่นะครับผมก็คือสไตล์เดียวกันเลยเมื่อกี้นะครับผม ความดุดันในเกมรับเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็บอล winning เก้าสิบเจ็ดนะครับผม ถ้าผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ น่าจะใช่ในตำแหน่งนี้นะอ่ะก็ อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็เป็นสไตล์เดียวกับ มาลดินี่เลยเออฟาร์มแคมเออร์เลยคือสไตล์เป็นบิวอัพนะครับผมจะช่วยกัน ในการเล่นเกมรับ ให้เหนียวแน่นมากขึ้น เรามาเริ่มฝั่งกองกลางกันมากดีกว่านะครับผม กองกลางตัวหลักนะครับผมก็จะตั้งมาสองคนนะครับทั้งขวาเลยก็คือนี่ครับผมเดวิดเบคแฮมในร่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตันหนึ่งร้อยนะครับ เขาสามารถเล่นได้ทั้งนี่ครับผมนะครับ ดี เอ็ม เอฟ ตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม ซี เอฟ เอฟ ตันตันเก้าสิบเก้านะครับ เราดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนี่คือในร่างของอายุเพียงสิบเก้าปีนะครับผม นะครับผมด้านเท้าขวานะครับสำหรับเบคแฮม ก็สามารถเล่นได้เอ่อทั้งกองกลางตัวรุกกองกลาง ตัวเอ่อเชื่อมเกมแล้วก็กองกลางตัวรับแล้วก็เล่นปีกขวาได้เหมือนกันนะครับตามที่เห็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ เรามาไล่เรียงเลยกันว่าเขามีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้างนะครับผม Offensive นะครับในการเล่นเกมรุกนะครับ เก้าสิบแปด นะครับผม ball win เอ่อ ball control เก้าสิบเก้า นะครับ dribbling เก้าสิบเจ็ด นะครับผม tight possession นะครับเก้าสิบเก้า นะครับ lob pass เก้าสิบเก้า ประเภท pass เก้าสิบเก้า finishing เก้าสิบเจ็ด นะครับ ปั่นโค้ง เก้าสิบเก้า แล้วก็ high kicking เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็การเตะแรง เก้าสิบแปด นะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ stamina เก้าสิบแปด เลยนะครับผม ก็ สไตล์ก็เป็น box to box นะครับ ในการ เชื่อมเกมได้หมด นะครับผมสามารถขึ้นมายิงได้ ปั่นโค้งก็ได้ ปั่นซ้ายก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ เดวิดแฮมในร่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่างนี้นะครับผม มาผมมาที่ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ ดี เอฟ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนนี้ครับผมคาวีเออไปครับ คา คาบี้อารอนโซนะครับผมในร่างของ ลิเวอร์พูลนะครับ ก็อายุเพียง ยี่สิบสาม ปีนะเท้าขวานะครับผมเล่นเอ่อก็คือแค่ตำแหน่งเดียว นะครับก็คือเป็นตำแหน่ง ดี เอฟ นะครับ แล้วก็นะครับผม ที่จริงๆเลยคือ lob pass นะครับ เก้าสิบหก lofted pass เก้าสิบเก้า นะครับ ก็คือจุดเด่นก็มีประมาณนี้นะครับผม มาที่สไตล์ก็เป็น Orchestrator นะครับ เป็นเป็นตัวที่คอยเอาบอลจากหลังไปข้างหน้าให้เพื่อนๆ สามารถเล่นได้ทั้งเอ่อรุกก็ได้รับก็ได้สามารถขึ้นไปยิงได้เช่นเดียวกันกับ เดวิดเบคแฮมเช่นเดียวกันเลยนะครับสำหรับ ชาบี้อลอนโซในร่างของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ เราก็ตั้งมานี่ก็คือ โรนัลดินโญ่นะครับ สไตล์ก็อย่าค่อยว่ากันหลังนะครับผมก็คือในร่างเป็นเอ่อไม่มาอยู่ครับผมเป็นร่างของบาร์เซโลนานะครับ สำหรับโรนัลดินโญ่ อายุเพียง ยี่สิบห้า ปีนะครับ เท้าขวาสามารถเล่นท้ายทั้ง เอ่อปีกซ้ายปีกขวากองกลางตัวรับตัวรุกแล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้เหมือนกัน นะครับแล้วแต่ใครที่จะ บูทให้เขาไปเล่นในตำแหน่งไหนนะครับ เรามาดูว่าเขามีอะไรจุดเด่นมั่งนะครับผมสำหรับโรนัลดินโญ่ในร่างของบาร์เซโลนาครับ ball control เก้าสิบเก้า นะครับ dribbling เก้าสิบเก้า นะครับ tight possession เก้าสิบแปด นะครับ lofted pass นะครับในการเปิดบอลนะครับก็ถือว่า เก้าสิบห้า นะครับผม เอ่อ pace picking นะครับ เก้าสิบห้า แล้วก็ action เอ่อ ก็คือ เก้าสิบห้า นะครับผม แล้วก็ balance ความที่แบบทรงตัวอยู่ได้ก็คือ เก้าสิบเจ็ด นะครับผม สไตล์ของโรนัลโดก็คือเป็น classic number สิบ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม และมาที่ตำแหน่งกองกลางตัวรุกกันบ้างนะครับผม นั่นก็คือ เลโอเนลเมสซี่ครับในร่างของแจกฟรีในบาร์เซโลนานะครับ นี่ก็อายุเพียง ยี่สิบเก้า ปีนะครับผมถนัดเท้าซ้ายนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่ในร่างนี้นะครับผมแจกฟรีนะครับ สามารถเล่นได้ สองตำแหน่งหลักๆเลยก็คือเอ่อกองหน้าแล้วก็กองกลางตัวรุก แต่ไม่สามารถที่เล่นอ่ะแล้วก็ เล่นได้ครับปีกขวาด้วยนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่เนาะนี่แต่ผมเปิดมานี่คือเปิดมาเกินนะครับต้องขออภัยด้วยนะ อ่าก็ เรามาดูกันว่าเมสซี่นั้นจะมีค่าพลังอะไรกันบ้างที่โดดเด่นนะครับผม Offensive ในการเล่นเกมรุกครับผม
เก้า นะครับ ball control เก้าสิบแปด dribbling เก้าสิบแปด นะครับ tight possession เก้าสิบเก้า นะครับ finishing เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ tackling นะครับ เก้าสิบหก นะครับผม balance เก้าสิบห้า นะครับผม สไตล์นะครับก็เป็น roaming flank ในการล้วงมาเอาบอลแล้วไปข้างหน้า เช่นเดียวกันกับชาบี้อารอนโซนะครับ ส่วน กองหน้านะครับก็มีสองคนนะครับที่ผมใช้ก็คือ เอ่อ ฟามาเทนนะครับผม เขาจะเล่น อย่างนี้คือได้ดีมากๆ ทั้งเล่นการเล่นชิ่ง one two กันนะครับ ส่วนเขาก็อายุเพียง ยี่สิบแปด ปีนะครับผมสำหรับเอ่อฟานมาเทนนะครับผม ก็เล่นเป็นกองหน้านะครับ ได้อย่างเดียวเนาะ
เอ่อฟาร์มาเทนเนาะ สำหรับ Offensive ในการเล่นเกมรุกคือ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ แล้วก็
ชิ่งการจัดสกอร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็คือนี่คือเป็นจุดเด่นของเขา เขาก็ถนัดเท้าซ้ายและเท้าขวาเช่นเดียวกันนะครับผมถนัดเท่ากันเลย สี่สี่ นะครับ สไตล์นะครับผมก็คือเป็น Fox in the Box ก็เป็นคล้ายๆเดียวกับ ฟอรันนะครับผม ในร่างของแมนยูเนาะแล้วก็ในหลายๆร่างเช่นแมนยูแล้วก็ เป็นเลอัลมาไม่เดี๋ยวเป็นอาร์ติโกมาดริดนะครับผม ส่วนคนสุดท้ายนะครับผมมาคัสแรดฟอร์ด Iconic Moment นะครับตันหนึ่งร้อยสองนะครับถ้า boost พลังให้นะฮะ สำหรับ คนนี้ครับมาคัสแรดฟอร์ดก็คือเป็นกองหน้าผมชื่นชอบและเล่นแบบว่าเข้ามือแล้วสุดๆมากๆนะครับผมอายุเพียงแค่สิบแปดปีนะครับหน้าขวา จะได้ทั้งเอ่อแบ็คไม่ใช่แบ็คนี่เป็นปีกซ้ายปีกขวากองหน้าแล้วก็กองกลางตัวรุก
นะครับผม แล้วก็ Offensive ในการเล่นเกมรุก เก้าสิบเก้า นะครับ ball
โทเก้าสิบเจ็ด
Dribbling เก้าสิบเจ็ด นะครับ Finishing เก้าสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ speed เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบแปด การการเตะแรง เก้าสิบเก้า นะครับ balance stamina เก้าสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ก็คือ Goal Poacher กองหน้าตัวจบสกอร์ครับผม แล้วก็ตำแหน่ง เอ่อส่วนของ สำรองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับก็เป็น ยวนครับนะครับผม แล้วก็ลูมินิเก้นะครับคาฮาลูมินิเก้นะครับผม แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดตันหนึ่งร้อยของล่าแมนยูนะครับ คิริยานเอ็มบัปเป้นะครับตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เปดี้ตันหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็กาวีตันเก้าสิบเก้าแล้วก็สุดท้ายก็คือซามูเอลเอโต้กับเก้าสิบเจ็ด นี่คือตัวที่ผมขึ้น rank พันหกนะครับ ก็เป็นที่เป็นโค้ชที่ผมชื่นชอบด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวผู้เล่นด้วยนะครับ ผมเข้ามือสุดๆแล้วนะครับสำหรับทีมทีมนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็อย่าลืมฝากให้กำลังใจการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วก็ เลื่อนไปที่ทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ เพราะมันจะแจ้งเตือนให้ทุกคนเลยนะครับ ในการกดกระดิ่งแล้วก็ กดทั้งหมดไปนะฮะมันก็จะขึ้นให้เลยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอลาทุกคนทุกท่าน พี่น้องทุกคนนะฮะก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนครับ